ตอนแกะออกมาตอนแรกประมาณกี่กระป๋อง
10 กว่าก็
10 กว่ากระป๋อง ผมก็ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะฮะ อันนี้ก็ ให้ professional นะครับ ในความมือเบา ช่วย ทีหนึ่ง แล้วก็จะค่อยๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไป มันก็จะเป็นเม็ดกลมๆออกมานะเพื่อนๆดูดิ <coughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปลุ้นดูว่า ถาดนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ เราจะไปวางยังไงเนี่ย วางไว้ธรรมดาอบไหมหรือว่าอะไร
ไม่อบไม่อบ
ไม่อบถาดนี้คือจะไม่อบนะ แล้วก็มีด่าง โหดๆมาต้นหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนกล้องเห็นไหม นี่ต้นนี้ด่าง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่า กระเป๋อของบอนสีนะฮะของลูกไม้อาจารย์ชวลิตนะครับ เป็นบอนด่างก้านดำ ก็ติดมาประมาณสัก 4-5 กระเป๋อมั้งครับ ที่ ผมเกสร ที่ผมผสมเกสร ของ ดอกเขาเองไว้นะครับ เพราะว่ามีแค่ดอกเดียว นะแล้วทีนี้เราก็มาทำการแยก อันนี้คือตัวกระเป๋อเขา นะครับ อันนี้กระเป๋อที่ยังไม่ได้แยกใช่ไหมเนี่ย 3-4 อันเนี่ยใช่ไหม นะอันนี้ก็ ที่แยกแล้วก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเขี่ยแยกดูครับ อาจจะไม่ได้ใช้ใบแยกนะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆเขี่ยออกมาแบบนี้ ผมใช้ระยะเวลาในการผสมแล้วก็กว่าจะติดดอกประมาณเดือนหน่อยๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาบี้ออก เขี่ยทีละเม็ดใจเย็นๆบางคนก็อาจจะไปบี้ในน้ำก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นเม็ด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 ออกมานี่แหละครับเพื่อนๆ ก็ได้อยู่หลายเม็ด ได้หลายอยู่นะ ตอนแกะออกมาตอนแรกประมาณกี่กระป๋อง
10 กว่า
10 กว่ากระป๋อง ผมก็ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะฮะ อันนี้ก็ ให้ professional นะครับ ในความมือเบา ช่วย ทีหนึ่ง แล้วก็จะค่อยๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไป มันก็จะเป็นเม็ดกลมๆออกมานะเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวผมก็กะว่าจะ ไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ น้ำยากันรา เดี๋ยวแช่น้ำสักหน่อย แล้วก็ค่อยเอาไป ลงปลูกนะครับ ใน พีคมอส นี่ก็การเขี่ย นั่งเขี่ยอย่างเงี้ยทีละเม็ดใจเย็นๆครับ บางคนเขาก็บี้ในน้ำเลยครับ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะประมาณนี้ก่อน นะ เดี๋ยวปล่อยให้ มืออาชีพเขาทำไปเรื่อยๆ เราก็จะไปทำภารกิจของเราต่อไป นี่แอบมาถ่าย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดตามผลให้เพื่อนๆว่าตั้งแต่เราผสมเกสรมาเนี่ยก็คือ มันได้ผลไหมนะฮะ ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มาตามนี้นะ ก็ได้แหละ เกสรผมผสมน้อยด้วยแหละอันเนี้ยนะ เพราะว่าผมเอาเกสรไปผสมกับบอนโคโลกาเซียแนนซี่ ด้วย มันก็เลยมีเกสรน้อยหน่อย นะครับ มันก็เลยติดมาไม่เยอะเท่าที่ควร ส่วนแนนซี่กับ บอนสีลูกไม้ต้นนี้ก็จะบอกว่า ไม่ติดนะครับ ดอกเหี่ยวก้านเหี่ยวไปก็ทำให้ไม่ติดไป ก็เสียดาย ก็เดี๋ยวลอง เหลือแต่เจ้า เกสร นะครับ เม็ดเกสรของ บอนสีต้นนี้แหละ เม็ดก็ออกมาก็จะประมาณนี้ บางคนเขาก็เอาไป เพาะเลยก็ได้แกะเสร็จก็ไปเพาะเลยก็ได้ไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรนะก็แล้วแต่เราสเต็ปเราก็อาจจะ นิดนึงเพราะเรามีน้ำยากันราน้ำยาเร่งรากอยู่แล้วเราก็จะใช้เป็นตัวช่วยแล้วกันเพื่อให้ มันมีประสิทธิภาพนะครับในการเพาะมากยิ่งขึ้นนะ เราก็จะได้ต้นบอนของเราไป เผื่อจะมีแบบด่างที่สวยหลุดติดมา ก็ลุ้นกันไปครับ หลังจากที่เราแกะเมล็ดออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็เอาไปแช่ น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันราจริงๆถามว่าแช่ไหมครูไม่ได้แช่หรอกก็คือเทน้ำยามาใส่จานนี้แล้วก็คลุกๆๆๆนะแล้วก็เอามาโรย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย แล้วก็เอามาโรย นะครับในพริกมอสนะโรยไป ถามว่ากบไหม ก็ไม่กบนะครับเพราะว่าตอนนี้แตกเป็นสองเสียงนะครับว่าระหว่างกบกับไม่กบเคยกบไปแล้วขึ้นไม่ดีนะครับที่ผมเคยปลูกไปนะ ขึ้นไม่กี่ต้นเอง2 ต้นหรือเปล่าไม่รู้ต้นเดียวสั่งเมล็ดมาทำไปตอนนั้นไปต้นเดียวเดี๋ยวมาลองดูถาดนี้ครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นะ เนี่ยเม็ดมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย <coughs> สัก30 กว่าเม็ดได้ไหมเนี่ย
เยอะ
เยอะ <coughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปลุ้นดูว่า ถาดนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะเราจะไปวางยังไงเนี่ย วางไว้ธรรมดาอบไหมหรือว่าอะไร
ไม่อบไม่อบ
ไม่อบถาดนี้คือจะไม่อบนะครับก็จะวางไว้ธรรมดาแล้วก็น่าจะคอยรดน้ำเอาอีกทีหนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวค่อยตามดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากที่เราได้ผสมเกสรบอนสีนะครับก็คือเป็นบอนด่างลูกไม้ของอาจารย์ชาวลิตนะครับซึ่งเป็นบอนด่างก้านดำเนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับ36 วันก็จะออกมาในสภาพนี้ที่เห็นนะครับ ก็งอกมา ไม่ได้นับต้นมันเท่าไหร่แต่นับได้ประมาณสัก30 กว่าเม็ดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนั้นถือว่า งอกออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับผม นะแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือผมใช้พีคมอสนะเพียวแล้วก็ใช้น้ำปัดหมาดแล้วก็โรยเม็ดลงไปนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ โรยเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็กบบางๆอีกครึ่งหนึ่งไม่กบนะครับก็คือ โรยด้านหน้าปกติสุดท้ายแล้วผมมองว่า มันก็ใช้ได้ทั้งสองแบบ2วิธีนะครับไม่ต่างกันมากนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีแบบ ยังมองไม่ชัดเนาะมันก็จะมีทั้งแบบ ใบสีเหลืองสีเขียว นะแล้วก็มีด่าง โหดๆมาต้นหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนกล้องเห็นไหม นี่ มีต้นนี้ด่าง ชัดเจนมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะด่างแบบไหนเท่าที่เห็นตาเปล่านี่คือ ด่างหนึ่งต้นแล้วนะฮะแล้วก็มีเขียวกับเหลือง ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการผสมเกสรนะครับตัวผู้ก็เป็นต้นของเขาเองนะครับกับตัวเมียก็เป็นต้นของเขาเองใช้เวลาผสมนะครับบวกเป็นต้นขึ้นมาขนาดนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด36วันก็จะได้ไซส์ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆยังไงใคร นะครับที่จะลองทำตามดูแล้วก็ที่สอบถามผมมาว่าต้องอบไหมผมจะมีชุดแรกนะครับชุดแรกที่ผมทำเนี่ย สั่งมาจากใต้ใช้เวลา3วันเนาะ ก็ งอกมาต้นหรือ2ต้นนะจำไม่ผิด แต่ว่า ผมไปพลาดตรงที่ว่าผมไปใส่ตู้อบแล้วก็มุงสแลน ไม่ถึงนะครับณตอนนั้นเนี่ยก็คือทั้งต้นชายชลใหญ่นี่ก็มีปัญหาไปเลยแล้วก็ ตัว ถาด บอน ที่เพาะเมล็ดต้นนั้นนะก็คือหน้าดินเขาแห้งแบบจับมาอีกทีคือแห้งกรอบเลยอะ่ะ คือเอาไปไว้7วันแล้วนะแล้วก็เอามาพรมน้ำแล้วก็ไปยัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปจับอีกรอบนึงอีก7วันก็คือแห้งกรอบเหมือนกันนะครับก็ถือว่าอาจจะทำให้เม็ดแห้งไปเพราะว่าอันนั้นโรยหน้าแล้วก็โปะด้วย พริกมอสบางๆนะแล้วก็ยกออกมาแล้วก็ผมไปใส่ถุงอบไว้ในร่มอีกทีหนึ่งก็งอกมารู้สึกจะเป็น2ต้น ข้อสรุปเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าถ้าส่งมาจากทางไกลเนี่ยถ้าเม็ดมันไม่สดหรือว่า ยังไงเนี่ย การงอกอัตราการงอกเนี่ยมันอาจจะ ขึ้นไม่เต็มที่อาจจะขึ้นน้อยนะแต่ว่าอันนี้คือผมผสมเองแล้วก็ เก็บเมล็ดเองแล้วก็ มานำมาเพาะเองนะครับ ขึ้นก็คือน่าจะเกือบเต็ม 100% นะคิดว่า นะครับเพราะว่าไม่ได้นับเม็ดมันเยอะเหลือเกินเม็ดมันเล็กกันเนาะมันก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ วัสดุก็พริกมอสเพียวๆนะครับจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดก็คือ ตัวเนี้ยต้องบอกว่า ผมเอาวางไว้ในร่มนะเอาวางไว้ในร่มแล้วก็โดนแค่แสงธรรมดาไม่ได้โดนแดดเช้ามันจะค่อนข้างโตช้าจริงๆเขางอกเร็วนะจริงๆใช้เวลาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 15-20 วันนะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้ไงที่เขาเป็นแบบหน่อแตกใบเล็กออกมาใบแรกอ่ะก็เวลาจะอยู่ประมาณ 15-20 วันแล้วผมก็วางต่อยวัน10 วันมันก็รู้สึกว่าสังเกตใบมันก็จะประมาณนี้คือเหมือนมันไม่โตขึ้นเลยแล้วผมก็จับมาวางให้ได้รับแดดช่วงประมาณไม่เกิน9 โมงครับวางอยู่ด้านหน้า ของเขาปกตินะหน้าบ้านนะมันก็จะโดนแดดก็ดูเหมือนว่า มันจะสูงขึ้นมาแล้วคือความสูงมันจะโตแต่ว่ามันก็จะมีบางใบที่แบบว่าเหมือนใบย่อยไปอ่ะอาจจะแบบมันอ่อนเกินอะไรอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละ ก็จะมีใบไหม้บ้าง นะครับ แต่ตาผมมองไม่ดีแหละ ก็มีหลายต้นเหมือนกัน 2-3 ต้นนะที่ใบรู้สึกว่าจะยุบลงไปนะครับ แต่ก็ ถือว่าล็อตนี้ติดด่างต้นนี้ แบบชัดเจนมากอะด่างชัดเจนมากมา1ต้น อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวไปลุ้นสีเอาต้นอื่นๆ เพราะยังดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ก็ยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ทักทายแล้วก็สอบถามผ่านทางข้อความเข้ามาว่าผมผสมเกสรบอนที่เป็นต้นเดียวกันที่ทำคลิปไปว่า เราเสียดายเกสรตัวผู้เนาะเราก็จับผสมตัวเขาเองเลย ก็ผลออกมาแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนลูกไม้มีความด่าง ยังไงถ้าใครชอบสายด่างยังไงก็ถ้ามีดอกก็ลองทำดู เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหลาย ๆ ท่าน มันก็จะมีบอนหลงที่ยังออกดอกเรื่อย ๆ นะครับ ผมก็มีนะ อีกต้นหนึ่งเป็นบอนใบยาว แต่ผสมไปแล้วมันอยู่ในตู้ไม่ติดเสียดาย ผสมไม่ติด2ต้นกับบอนด่างผมอีกต้นหนึ่งนะฮะไม่ติดเหมือนกันเลย โอเค คลิปนี้นะครับยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ